สงครามความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ที่คุกรุ่นในโลกนะคะมันมีผลหรือเปล่าคะคุณจิตติที่ทำให้ราคาทองไต่ขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ
เรื่องสงครามก็เป็นส่วนอย่างเมืองพื้นที่ญี่ปุ่นขัดแย้งกันไต้หวันผมว่าก็มีส่วนที่จะทำให้กระตุ้นให้ทองคำมันขึ้นมา อย่างยูเครนรัสเซียแต่มันยืดเยื้อมันช้าไปแล้วมันเกือบ4 ปีแล้วนะครับขึ้นมาแรกๆมันก็มีอะไรผลกระทบราคาขึ้นมาแต่ยืดเยื้อมา4 ปีแล้วมันก็เย็นชาไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดมีอะไรใหม่เกิดขึ้นมาน่าจะมีอย่างที่ขึ้นมาราคาทองที่ขึ้นมาปีที่แล้วเพราะว่าเกี่ยวกับสงครามการค้าทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกมาปั่นป่วนอย่างจีนก็ให้ทองไปฝากที่เซี่ยงไฮ้นะครับลดความปลอดภัยว่าโอ้ถ้าไปฝากอยู่อเมริกาได้เอาคืนมาได้ไหมเกิดมีปัญหาขึ้นมาเขายึดไว้มันจะปลอดภัยไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ๆ
ค่ะ ส่วนเรื่องสงครามความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ที่คุกรุ่นในโลกนะคะมันมีผลหรือเปล่าคะคุณจิตติที่ทำให้ราคาทองไต่ขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะคะนอกจากเรื่องรัสเซียยูเครนที่พยายามพูดคุยกันยังไม่จบแล้วเนี่ยมีความขัดแย้งของจีนแล้วก็ญี่ปุ่นขึ้นมารอบใหม่กับประเด็นของไต้หวันด้วยนะคะเหล่านี้มันมีผลบวกมีผลที่ทำให้ทองคำขึ้นในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยปกป้องความเสี่ยงจากความขัดแย้งความกลัวต่อภาวะสงครามมันมีส่วนไหมคะคุณจิตติ
นี่ครับ เรื่องสงครามก็เป็นส่วนนะครับอย่างเมืองพื้นที่ญี่ปุ่นขัดแย้งกันไต้หวันผมว่าก็มีส่วนที่จะทำให้ กระตุ้นให้ทองคำมันขึ้นมาเพราะว่า เกิดในโลกนี้ถ้ามีอะไรที่ไม่ปกติมันก็มีโอกาสทำให้ทองคำสูงขึ้นอย่างยูเครนรัสเซียแต่มันยืดเยื้อมันช้าไปแล้วมันเกือบ4 ปีแล้วนะครับขึ้นมาแรกๆมันก็มีอะไรผลกระทบราคาขึ้นมาแต่ยืดเยื้อมา4 ปีแล้วมันก็ เย็นชาไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดมีอะไรใหม่เกิดขึ้นมาน่าจะมีนะครับแต่ช่วงนี้มีก็คิดว่า อย่างที่ขึ้นมาราคาทองที่ขึ้นมาปีที่แล้วเพราะว่าเกี่ยวกับสงครามการค้าทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกมาปั่นป่วน แล้วก็ทำให้พันธมิตรของสหรัฐอเมริกานี่เขาก็ ถือว่าเก็บเป็นดอลลาร์มันจะมีความเสี่ยงไหมมันก็ลดถือของดอลลาร์ก็เปลี่ยนเป็นทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแล้วตอนนี้อย่างจีนก็ให้ ให้ทองไปฝากที่เซี่ยงไฮ้นะครับลดความ ปลอดภัยว่าโอ้ถ้าไปฝากอยู่อเมริกาแล้วเอาคืนมาได้ไหมเกิดมีปัญหาขึ้นมาเขายึดไว้มันจะปลอดภัยไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ๆ
ค่ะ อืม
ให้สบายใจยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็มีผลต่อราคาทองคำนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันแรงขึ้นไม่เหมือนกับสมัยก่อน อย่างที่เมื่อกี้พูดไปว่า911ที่ตึก ถล่มนี่ถูกเครื่องบินถล่มนี่แค่30เหรียญนะตอนนั้นถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดนะแล้วก็ภายในไม่กี่วันก็เข้าสู่ภาวะปกติ
ค่ะ
อย่างสงครามนะครับถ้าเกิดขึ้นมาใหม่ๆก็ กระตุ้นขึ้นมาแต่แล้วก็เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ค่ะ แล้วคุณจิติมองว่าสิ่งที่เป็นสาเหตุของความผันผวนรุนแรงความผิดปกติที่ทำให้เกิดการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงของราคาที่แรงมากมันมาจากอะไรคะคือมันมาจากโลกผันผวนแบบผิดปกติจริงๆมีเรื่องให้คนต้องกลัวมากหรือว่ามันมาจากเรื่องตลาด TFEX หรือว่าตลาดที่เป็นตลาดซื้อขายล่วงหน้าในระดับโลกที่มันมีผลกับราคาทอง
แต่ในส่วนตัวผมก็คิดว่าพวกลงทุนเนี่ยเก็งกำไรเข้ามามีส่วนทำให้ราคาทองมันผันผวนนะครับ ถ้าไม่ใช่ในตลาดล่วงหน้าตลาดฟิวเจอร์นี่คิดว่าคงไม่ผันผวน อย่างช่วงที่ผ่านมานะครับเรื่องเลยเฉพาะเรื่อง ตุลานะครับราคาทองขึ้นมาแรงมากนะครับเฉพาะเดือนหนึ่งขึ้นมาเกือบ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ถูกทุบลงมา 5-6,000 บาทนะครับเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าปกติถ้าซื้อขายทองกันจริงๆนะครับ ไม่ผันผวน อย่างมากก็ขึ้นลง100 กว่า 200 เหรียญถือว่าเยอะแล้ว แต่เดี๋ยวนี้นะปกติบางทีบางวันนะอยู่ในระหว่างวันไม่มีอะไรก็ขึ้นลงเป็น100 เหรียญนะ ถือว่าปกติซึ่งมันเกิดขึ้นมาภายในปีนี้เองนะครับ ผมถึงเมื่อกี้ที่เล่าไปฟังว่าไอ้สมัยก่อนนี่
ค่ะ
ที่พังนะไม่เคยมีนักวิเคราะห์ต่างประเทศเลยเฉพาะพวกกองทุนใหญ่ๆบอกมาคาดการณ์ว่าราคาทองจะไปเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ปีนี้มีเยอะมากเลยแล้วก็มีบ่อยมากเลยทำให้ชักจูงในคนที่ไปลงทุนแล้วก็เป็นบางทีมีจังหวะ เขาว่าเกิดสงครามการค้าเกิดอะไรขึ้นมา ทำให้ทองคำมันพุ่งขึ้นมา เลยทำให้พวกกองทุนมีโอกาสพวกนักวิเคราะห์มีโอกาสให้ กระแสออกมาว่าโอ้ทองคำมันควรจะขึ้น ถ้าควรจะขึ้นมันจริงๆมันควรจะขึ้นมันขึ้น ไม่ปกตินะขึ้นแรงมากเกินไปเลยจังหวะที่ พวกกองทุนเก็งกำไรอย่าลืมนะครับผมมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ว่า เวลาซื้อขายทองกะรัตไม่ได้มีสองหม้อทองคำจริงๆนี่นะ วันหนึ่งวันหนึ่งหลายร้อยแตง นะครับบอกว่าเอาทองคำจากไหน มันก็เป็นการสมมติขึ้นมาครับเจ้ามือพวกของทุนเขารับไว้นะคนที่เข้าไปเล่นนี่เก็งกำไรนี่เดี๋ยวเขาให้กระแสข่าวให้วิเคราะห์ออกมาคนก็ตกใจ มันก็ขาดทุนไปนะแล้วถ้าเร่งโอเวอร์มากเกินไปเยอะๆนะครับจ่ายเพียง 5% 10% ไปซื้อเยอะๆเวลาขึ้นลงเป็น100เหรียญนี้ผมว่าจ่ายมาจิ้งก็จ่ายไม่ทันละมันก็ถูก short sell ไปมันก็ขาดทุนไปอย่างช่วงที่ผ่านมาผมว่า ทั่วโลกคนที่ไปเล่น future นะครับถูกไปเยอะนะครับ นะแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยๆปกติเพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือเล่าสู่ประสบการณ์ให้ฟังว่าเวลาไปเล่นจริงๆต้องประมาณการรับความเสี่ยงไหวเรามีทุนเท่าไหร่เราลงทุนเท่าไหร่ขาดทุนเรายอมรับได้เราก็โอเค ปลอดภัย อย่างที่เราซื้อเงินเย็นๆซื้อแบงค์ทองเก็บไว้นะครับ ที่ลงมา เยอะๆเราก็เก็บไว้เราก็ไม่ขาดทุนเพียงแต่ติดดอยไว้รอนานหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่นะครับไอ้พวกที่เร่งระยะสั้น เวลาขึ้นลงไป100เหรียญเขาจ่ายมาจิ้งเพิ่มมาแล้วจ่ายไม่ไหวก็ ถูกบังคับขายไปก็ขาดทุนไปทันทีเลยนะครับและอย่าลืมนะครับตอนที่สูงสุด ราคาทองปีนี้ที่ 4,370 กว่าเหรียญอันนี้คือสปอตทองคำจริงๆ ซื้อขายล่วงหน้ามัน 4,380 กว่าเหรียญอันนี้คือบวกดอกเบี้ยนะครับ ถ้าราคาทองไม่ขึ้นไม่ลง ดอกเบี้ยเดือนหนึ่งก็ 20-30 เหรียญนะอันนี้คือค่าใช้จ่ายถ้าไม่ขึ้นไม่ลงก็ขาดทุนแล้วเพราะฉะนั้นนี่เร่งทองต้องระมัดระวังนะครับ
จากนั้นคือมันมีความผันผวนสูงมาก เพราะมันมีตลาดฟิวเจอร์สแล้วก็อาจจะมีการชี้นำราคา มีการปั่นราคาจากบรรดากองทุนใหญ่ นักวิเคราะห์ในระดับโลกถูกไหมคะ คือทำให้ความผันผวนนี้มันสูงมาก คือใครเทรดในตลาดที่เป็นตลาดฟิวเจอร์สเนี่ย โอกาสในการที่จะทำกำไรก็มีนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงที่จะขาดทุนถ้าผิดทางมันก็มีนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะในการเทรดในฝั่งของตลาดฟิวเจอร์ซึ่งมี leverage สูง แล้วก็มีความผันผวนสูงมากๆด้วยนะคะ ทีนี้คุณจิติคะในปีหน้าที่จะเป็น โอกาสที่เรากำลังจะมาถึงในช่วงของไม่กี่เดือนแล้วนะคะ คือจริงๆเหลือเวลาอีกเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ เราเห็นทองคำขึ้นมา 2 ปีแล้วนะคะ ปีที่แล้วขึ้นประมาณเกือบๆ 30% นะคะ ปีนี้ก็ขึ้น 50-60% แล้วนะคะ ปีหน้าคุณจิติมองทิศทางของราคาทองคำนะคะ แล้วก็ตลาดทองคำโลกยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็มีโอกาสนะครับเพราะเห็นบอกว่าเฟดปีหน้าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยอีก2 ครั้งไม่รู้จะเป็นไงผมว่ายังไกลเกินไปที่จะวิเคราะห์เพราะว่า บางที มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าปกติผมว่า ถ้าปีหน้าถ้าขึ้นมาสัก 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะปกตินะครับอย่าคาดหวังว่าจะขึ้นมาเยอะๆเหมือนกับปีที่ผ่านมากับปีนี้นะซึ่งผมว่า ปีนี้ก็ยังคิดว่า น่าจะมากเกินไปนะครับ แต่โอกาสราคาทองที่ขึ้นมา มันมีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นมา ถึง 5-60% ขึ้นไปคิดว่า ไม่ค่อยปกตินะครับอย่าไปตั้งความหวังว่ามากนะครับ ยังไงถ้าลงทุนในทองคำมันก็ชนะเงินเฟ้อมันก็ดีอยู่มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆดีกว่าฝากดอกเบี้ยธนาคาร
ค่ะแล้วค่ะ
ก็คิดว่า ดีแล้วนะครับอย่าไปตั้งความหวังไว้มากเกินไปนะครับ
แต่ถึงขั้นว่าถ้ากลัวว่าทองจะลงเพราะว่าขึ้นมาติดกันต่อเนื่อง2ปีติดเนี่ยคุณจิติมองว่ามันมีความเสี่ยงที่ปีหน้าจะลงปีหน้าจะติดลบบ้างหรือเปล่าคะแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมันจะมาจากสาเหตุอะไร
โอกาสบางช่วงถ้าลงมาก็มีนะครับมันก็มีเพราะว่ากลไกของตลาดทองคำ คือถ้าพูดถึงไม่มีตลาดล่วงหน้ามาไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำกำไรลำบากนะครับมันก็ต้องมีบ้างนะครับเหมือนตลาดหุ้นนะมีขึ้นมีลงแต่ว่าทองคำมันเล่นง่ายกว่าตลาดหุ้นถ้ามีหุ้นไม่มีหุ้น จะไปขายหุ้นล่วงหน้าไม่ได้แต่ไม่มีทองขายล่วงหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันตลาดมันไม่เหมือนกันเพราะงั้นนี่ผมว่า ล่วงลงมาเยอะๆแรงๆคงไม่มีนะครับแต่ว่า ขึ้นมาเยอะๆก็ไม่น่ามีถ้าบวกลบสวิงอยู่ที่10กว่า 20% 25% ไม่ก็อย่างนี้น่าจะปกติถ้ามากกว่านั้นก็น่าจะไม่ค่อยปกตินอกจากมีเหตุการณ์จูงใจมีกระแสข่าวให้มันวิเคราะห์มาให้มา ให้พวก นักวิเคราะห์พวกกองทุนเข้า มาอ้างอิงถ้าไม่มีข่าวพวกนี้มาอ้างอิงมันก็สร้างกระแสไม่ได้นะครับ
ค่ะฝั่งที่มองบวกกับการขึ้นต่อของทองคำนะคะก็มองว่าธนาคารกลางในระดับโลกก็คงจะซื้อมากยิ่งจีนยิ่งต้องซื้อมากเพราะเขาต้องการที่จะซื้อเพื่อให้ไล่ให้ทันกับส่วนต่างของสหรัฐนะคะที่ตอนนี้ก็มีทองอยู่ประมาณ 8,000 กว่าตันนะคะคุณจิติมองถึงปัจจัยบวกที่จะเป็นตัวเร่งของทองคำได้อีกหรือเปล่าคะในปีหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของจีนซื้อทองเนี่ยค่ะ
ผมว่าเขาคงซื้อไปเรื่อยๆนะครับเลยเฉลี่ยปีหนึ่งก็คิดว่า ธนาคารกลางช่วงที่3ปีที่รู้มามันก็ประมาณซื้อมา ประมาณ1,000 ตันเสร็จๆนะครับรวมทั้งหมด แต่ว่าของจีนนี่ตอนนี้มันก็ มีปัญหาหลายๆอย่างเช่นทะเลการจีนใต้เรื่องญี่ปุ่นตอนนี้เขาเพิ่งมา แล้วก็กลุ่มบิดนะครับเขาจะ กำลังจะ ตั้ง ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งถ้าเกิดว่าขึ้นมาเรียบร้อยผมว่าเขาต้องหาซื้อทองคำเป็นทุนสำรองนะครับเพราะฉะนั้นนี้มองว่าปีหน้ายังมีโอกาสจะราคาทองจะสูงขึ้นมาแต่คงคาดการณ์ว่าคงไม่เหมือนกับปีนี้นะครับ
เรื่องจีนซื้อทองเรื่อง BRICS ซื้อทองก็น่าติดตามค่ะคุณจิตติทำไมถึงมองว่าในการรวมกลุ่มเขาจะต้องไล่ซื้อทองเก็บไว้ในคลังอะค่ะ
เขาต้องเงินตราเขาต้องเอาอะไรเป็นสำรองมันก็ต้องถือเป็นทองคำนะครับ เขาจะสร้างตระกูลใหม่ขึ้นมามันก็ต้องมีทองคำเป็นทุนสำรองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ความต้องการของทองคำจริงๆก็คิดว่าน่าจะต้อง เพิ่มขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ราคาทองคาดการณ์ว่าปีหน้าก็มีโอกาสจะขึ้นมาจะลงมาแรงๆคงไม่มีนะครับแต่ถ้าคง หวือหวาเหมือนกับปีนี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้นมามากพอสมควรนะครับ
ค่ะ การซื้อทองของทั้งจีนแล้วก็คือชาติในกลุ่ม BRICS นะคะจะบราซิลรัสเซียอินเดียจีนหรือประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรก็ตามนะคะคุณจิติคะคือคาดหวังตัวเลขได้มากน้อยแค่ไหนคะและคือเท่าที่เห็นข้อมูลในการซื้อจริงในตลาดเนี่ยมันมี movement ของการซื้อมาตลอดต่อเนื่องจริงๆหรือเปล่าคะ
คือช่วงที่ผ่านมาก็เห็นต่อเนื่องนะครับมีนะครับแต่ว่าบางทีจริงตัวเลขบางทีก็ไม่ได้เปิดเผยมากมาย แต่ถือว่าเวลานี้
ค่ะ
พูดถึงเหมืองทองคำเวลานี้ของจีนก็มากที่สุดนะครับแต่บางทีตัวเลขของเข้าภายในประเทศอาจจะไม่มี ตัวเลขที่เปิดเผยออกมาให้รับรู้แต่คิดว่าคงเพิ่มขึ้นมาครับเพราะว่าเวลานี้เขาก็เพิ่มขึ้นมาเวลานี้มา 2,000 กว่าตันถ้าเทียบถึงสหรัฐบอกว่ามี 8,000 กว่าตัน
ค่ะ
ทีนี้ 8,000 กว่าตันก่อนหน้านี้เคยคุยว่าจะมาตรวจสอบว่ามีทองคำเหลือเท่าไหร่เพื่อจะมาอัปเดตว่าราคาตอนนี้อยู่ตอนนั้นมันอยู่ที่30 กว่าเหรียญตอนนี้มัน
ค่ะ
4,000 กว่าเหรียญนะแต่ว่าก็ไม่ได้ตรวจสอบจริงๆสักทีแล้วก็หายเงียบไปไม่รู้จริงหรือเปล่ายังไม่รู้ยังเป็นคำถามอยู่เลย นะครับแต่ยังไงผมว่า น่าจะหลายๆประเทศน่าจะสำรองทองคำเพิ่มขึ้นมานะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ